พระองค์ทรงเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต และพระองค์ทรงตรัสต่ออีกบอกว่าผู้ที่วางใจในเรานั้น ถึงแม้ว่าเขาตายแล้วก็ยังจะมีชีวิตอีก เราปรบมือถวายเกียรติกับพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเราหวังใจว่าพระเจ้าจะทรงกระทำสิ่งใหม่ อาเมน ฮาเลลูยาพี่น้องประทับใจพระเจ้าไหมครับ ผมเชื่อพี่น้องประทับใจพระเจ้าถ้าพี่น้องประทับใจพระเจ้าพี่น้องจะมีคำพยาน พี่น้องจะเป็นพยานฝ่ายพระองค์ เหมือนเราประทับใจ บางเรื่องใช่ไหมครับเช่นประทับใจ บางเหตุการณ์เราก็มักที่จะพูดถึงเหตุการณ์นั้น ถ้าเราประทับใจในความสวยงามในความน่ารักของธรรมชาติเราก็จะพูดถึงธรรมชาติเหล่านั้น เอเมน เหมือนกันนะครับถ้าเราประทับใจในทิวทัศน์ในวิวสวยงาม เราก็อยากจะพูดถึงสิ่งเหล่านั้นให้คนอื่นได้ยินได้ฟังอยากแชร์ออกไปอย่างนี้ ถ้าพี่น้องประทับใจพระเจ้าพี่น้องจะพูดถึงความดีของพระเจ้า เอเมนไหม ฮาเลลูยาผมอยากให้พี่น้องประทับใจพระเจ้า เพราะพระเจ้าประทับใจพี่น้องเหลือเกิน พระเจ้าทรงรักพี่น้อง และพระเจ้า ทรงกระทำให้เราทั้งหลายได้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่ทรงรักเราทั้งหลายนั่นเอง เอเมน ผมได้เตรียมหัวข้อเรื่องความถ่อมใจที่จะเทศนาหนุนใจพี่น้องแต่ว่า ผมอยากจะนำพระวจนะพระเจ้าในหนังสือยอห์นบทที่11มาถึงพี่น้องเพื่อที่จะหนุนใจเรา ให้เราได้เข้าใจถึงสิ่งนี้แล้วก็เห็นถึงพระคุณ เห็นถึงความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา ด้วยสิ่งที่พระองค์ทรงมีต่อเราสิ่งที่พระองค์ทรงรักเรานั้น พระองค์ กระทำสิ่งที่สำแดงถึงความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆคือการที่พระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อเรา เมื่อเช้าเราได้ฟังพระกิตติคุณแห่งกางเขน ไม่ใช่ฟังพระที่ชื่อกิตติคุณนะครับหมายถึงว่า ข่าวประเสริฐที่อันเกิดจากกางเขนนั้นที่ไถ่เรา เราพบความเจ็บปวดพบการเสียสละพบความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวของพระเยซู ที่จะสละพระองค์เองเพื่อเรา เอเมน ในหนังสือยอห์นบทที่11ยอห์นบทที่11นะครับ พี่น้องอ่านข้อที่25นะครับ อ่านข้อที่25 26 สองข้อนะครับ พระเยซูคริสต์ได้ทรง ตรัสกับมาราธา ในเวลาที่พระองค์ทรงไปถึงที่อุโมงค์ฝังศพของลาซารัส พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นเหตุ ให้คนทั้งปวงไม่ใช่ลาซารัสเท่านั้น แต่พระองค์ทรงตรัสชัดเจนกับมาราธาว่า เราเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต พระองค์ทรงเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิต และพระองค์ทรงตรัสต่ออีกบอกว่าผู้ที่วางใจในเรานั้น ถึงแม้ว่าเขาตายแล้วก็ยังจะมีชีวิตอีก เอเมน นี่เป็นถ้อยคำที่เปิดเผยถึงสิทธิอำนาจของพระองค์ในฐานะพระเจ้า และเราได้เห็นว่า ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นว่าพระองค์ทรงตรัสสิ่งนี้ เพื่อ ทะลุ กำแพง ทะลุ ป้อม แห่ง ความสิ้นหวัง เอเมน ในเวลานั้นทั้งมารีทั้งมาราธาทั้งคนที่รักลาซารัส ต่างก็รู้สึกสิ้นหวัง มาราธาพยายามปลง ถึงแม้ว่า เธอจะไม่เข้าใจอะไรมากแต่มาราธาเองได้แสดงความเชื่อของเธอว่า ข้าพระองค์เชื่อ ว่า ทุกคนจะเป็นขึ้นมาอีกเมื่อ พระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาในโลก เมื่อพระคริสต์เสด็จมา พวกเขาจะฟื้นขึ้นมาอีกเพื่อเข้าสู่แผ่นดินที่พระเจ้าจัดเตรียม ความเชื่ออย่างนี้ก็เป็นความเชื่อเหมือนกับเราทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่แหละ เราเชื่อว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาเราก็จะ เป็นขึ้นมาและมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินของพระองค์ร่วมกับพระองค์ แม้ว่าเวลานี้จะเผชิญความทุกข์ยากลำบากขนาดไหนก็ตาม แม้ว่าจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนก็ตามก็กัดฟันไว้ว่า ถ้าพระเยซูมา ฉันจะได้อยู่กับพระองค์ มีความเชื่อแบบนี้ มีความเชื่อเหมือนมาราธา ทุกข์ลำบากเหน็ดเหนื่อยมาราธาเป็นคน เจ้ากี้เจ้าการ เป็นคนที่ทำงานไม่หยุด เป็นคนที่ ใช้ชีวิต ในฐานะพี่สาวคนโต เธอเหน็ดเหนื่อย เธอพยายามที่จะดูแลครอบครัวของเธออย่างดี ต่อสู้ ในใจ ต่อสู้ด้วยกำลังของตัวเอง แต่ความเชื่อของเธอหวังใจว่าจากโลกนี้ไปฉันไปอยู่กับพระเจ้าแน่หรือถ้าฉันตายไปพระคริสต์มาฉันจะได้ไปอยู่กับพระองค์ มาราธาเชื่ออย่างนี้ พี่น้องที่รักพระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสว่าพระองค์มาในยอห์นบทที่10ข้อที่10บอกว่าพระองค์ทรงมาเพื่อจะให้เราทั้งหลายมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ถ้าเรามีความเชื่อ ในแง่เดียวหวังว่าตายจากโลกนี้ไปได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า หรือถ้าพระคริสต์มาฉันจะได้ไปอยู่กับพระองค์นั้น ก็เป็นความเชื่อที่ถูกต้องเป็นความเชื่อที่เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับเราว่า คนที่เชื่อวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราจะผ่านพ้นความตายเข้าสู่ชีวิต ถึงแม้ว่ากายของเราจะตายไปแต่เราจะเป็นขึ้นมาอีกเมื่อพระองค์ทรงเสด็จมาพระองค์จะทรงให้กายใหม่สำหรับเราเป็นความหวังใจสำหรับเรา เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สอง เราก็มีความเชื่ออย่างนี้ก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเยซูตรัส และพระองค์กำลังบอกว่าพระองค์ทรงให้ได้มากกว่านั้น พระองค์ทรงให้ได้มากกว่านั้น พี่น้องอย่ามานั่งหดหู่ห่อเหี่ยวอย่ามานั่งเรียกร้องจากพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าดูสิข้าพระองค์ทุกข์ยากลำบากดูสิข้าพระองค์ โศกเศร้าข้าพระองค์ห่อเหี่ยวข้าพระองค์อ่อนกำลังข้าพระองค์หมดหวังในโลกนี้แล้วพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์ปลง และข้าพระองค์รออย่างเดียว คือตายจากโลกนี้หรือไม่ก็รอวันพระองค์มา ความหวังของพี่น้อง ช่างอยู่ไกลเหลือเกิน แต่ความเป็นจริงแล้วพระเยซูกำลังจะบอกว่าพระองค์ทรงเป็นเหตุให้คนทั้งปวงเป็นขึ้นและมีชีวิตมีชีวิตมีชีวิต เอเมน พระองค์ไม่ได้รอให้ลาซารัสฟื้น เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง พระองค์ทรงทำอะไร เรียกลาซารัสออกจากอุโมงค์ในวันนั้นเลย ให้เขามีชีวิตอีก ให้เขามีชีวิตอีก เพื่อให้เห็นว่าชีวิตในโลกนี้เราเป็นของพระเจ้า ชีวิตของเรามาจากพระเจ้า หรือพี่น้องอยากจะมีประสบการณ์เหมือนลาซารัส จึงจะยอมรับได้ จงเชื่อเสียแต่เดี๋ยวนี้เถิดว่าชีวิตที่นั่งหายใจอยู่นี่นะพระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่ ฮาเลลูยา โอ้พี่น้อง อย่าให้ผู้รับใช้พระเจ้าใช้ความเชื่อมากๆถึงขนาดไปยืนอยู่ที่หน้าหลุมฝังศพแล้วเรียกพี่น้องขึ้นมา แม้ถ้าพี่น้องขึ้นมาจริงๆมันจะเหลือสักกี่คนไหม <laughs> สังเกตได้นะครับยอห์นเป็นคนหนึ่งที่บันทึกบอกว่า ถ้าจะบันทึกทุกเหตุการณ์ ในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำนั้น หนังสือทั้งโลกก็ไม่สามารถที่จะบันทึกได้ แต่ยอห์นยกเหตุการณ์สำคัญเพียงแค่7อย่างเท่านั้น เพื่อชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้า ที่เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อเปิดทางให้กับเราทั้งหลายได้ รับชีวิตนิรันดร์ เพื่อเปิดทางให้กับเราทั้งหลายได้กลับคืนดีกับพระเจ้า เพื่อ ไถ่บาปให้กับเราทั้งหลาย เพื่อที่จะกลับคืนดีกับพระองค์ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักชีวิตที่นั่งหายใจอยู่นี้ปัจจุบันนี้ ช่างน่าตื่นเต้น เอเมน เพราะเรามีชีวิตอยู่อย่างอัศจรรย์ พระเยซูพูดอยู่ต่อหน้าอุโมงค์นั้น แน่นอนทุกคนเชื่อว่าลาซารัสจะฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้ายมาราธาก็บอกอย่างนั้นมารีก็บอกว่าพระองค์เจ้าข้าถ้าพระองค์มาตอนที่ลาซารัสป่วยเขาจะไม่ตาย เวลานั้นลาซารัสอยู่ในอุโมงค์ฝังศพ การอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่พระเยซูเรียกลาซารัสออกมานั้น ทำให้เห็นว่าชีวิตปัจจุบันของคนเราในโลกนี้อยู่ในสิทธิอำนาจของพระเจ้า พระเจ้าดูแลเราอยู่ ถ้าพระเจ้าเอาลมหายใจไปจากเราเราก็จากโลกนี้ไป ร่างกายที่คุณลงทุนหลายล้าน ซื้อนาได้พูดละ นาบางคนนะครับลงทุนหลาย เอเมน ไม่ได้จีรังยั่งยืนเลย มันจะกลับกลายไปเป็นดินทันที เราได้เห็นพระคุณของพระเจ้าว่าการมีชีวิตอยู่เนี่ยมันราคาสูงมากๆเลยนะพี่น้อง การที่คุณมีชีวิตอยู่นี่มันเป็นการอัศจรรย์จริงๆฮาเลลูยา พระเจ้า พระองค์ทรงมีพระสัญญาสำหรับเรา ไม่ใช่เพียงแค่ให้เรารอคอยการเสด็จกลับมาไม่ใช่ให้เราอยู่อย่างปลงอยู่อย่าง เรียกว่า ในโลกนี้หมดหวังแล้วมีความหวังเดียว รอวันตาย ไม่ พระเจ้าให้เรามีความหวังในพระองค์เสมอ ในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ด้วย พระองค์ทรงกระทำให้เราเห็นแล้ว ลาซารัส มารีบอกว่าถ้าพระองค์อยู่น้องข้าพระองค์คงไม่ตาย มาราธาบอกว่า ไม่เป็นไรพระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์เชื่อวันหนึ่งเราจะได้พบกันอีกในแผ่นดินของพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น พระองค์ทรงมีคำตอบที่จุใจเราทั้งหลายมากยิ่งกว่านั้นคือขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่พระเจ้ายังทรงเป็นพระเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงประทานชีวิตให้กับเรา และถ้าชีวิตของเรา ได้รับจากพระองค์ ยอมรับพระองค์ในทุกทาง วางใจในพระองค์ยอมถ่อมลงว่าใช่พระองค์เจ้าข้าชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อยู่ภายใต้พระองค์ เท่านั้นแหละพี่น้องและวางใจในพระองค์ในทุกสิ่ง เราจะเห็นได้ว่าพระองค์จะทรงโปรดนำเราทั้งหลายได้ จงมอบชีวิตจงวางชีวิตลงกับพระองค์เถอะพี่น้อง พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายได้ที่นั่งหายใจอยู่ได้อยู่ในเวลานี้ที่ผ่านมาเราก็ขอบพระคุณพระเจ้า ที่เรายังไม่ตาย แต่มีชีวิตอยู่ และยิ่งกว่านั้นเราเชื่อว่าที่ผ่านมายังมีชีวิตอยู่และต่อแต่นี้ไป เราก็จะมีชีวิตอยู่ในพระองค์ และเราเชื่อว่าพระองค์จะทรงให้สิ่งดีที่พระองค์ทรงตั้งไว้นั้นน่ะสำเร็จในชีวิตของเราได้ ไม่ต้องรออย่างเดียวคือวันตาย แต่รับเสียแต่เดี๋ยวนี้ รับได้ตั้งแต่วันนี้ มันอยู่ที่เราจะกลับมายังพระองค์เลยยอมรับพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นเหตุให้เรามีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้าเรายอมรับในสิ่งนี้เราก็จะยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ หรือจะให้เราเรียนจากชีวิตของลาซารัส ไม่พระองค์ทรงทำแล้ว พระองค์ทรงกระทำสำเร็จแล้ว พระองค์ทรงจ่ายราคาเพียงพอสำหรับเราแล้ว ที่เราจะมีชีวิตอยู่ ถ้าค่าจ้างของบาปคือความตายถ้าค่าจ้างของบาปคือการที่เราตกเป็นทาสของมารซาตานตกอยู่ภายใต้การลักการฆ่าการทำลายนั้น พระเยซูคริสต์เป็นเหตุให้เราหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นแล้ว เมื่อเช้าเราเรียนพระวจนะของพระเจ้า เสียงสุดท้ายที่กางเขนนั้นว่าสำเร็จแล้วนี่คือภาษาไทย ผมประทับใจที่ แปลความหมายออกมาคำความหมายจริงๆนั้นหมายถึงว่าเราจ่ายให้ครบแล้ว พระองค์ทรงจ่ายให้ครบแล้ว จ่ายให้ครบแล้ว เราหมดเวรหมดกรรมหมดทุกข์หมดโศกไปแล้ว และเดี๋ยวนี้เราจะมีชีวิตอยู่ในพระองค์ มีชีวิตอยู่ในพระองค์ ฮาเลลูยา จงมีชีวิตอยู่เพราะพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงเป็นเหตุให้เราเป็นขึ้นและมีชีวิต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์พระองค์บอกว่าเขาตายแล้วก็ยังจะมีชีวิตอีก ถ้าค่าจ้างของบาปคือความตายเอเฟซัสบทที่2ข้อที่1บอกว่าเราตายแล้วด้วยการละเมิดและการบาปแต่วันนี้พระองค์ทรงให้เรามีชีวิตอีก และชีวิตนั้นเริ่มแต่เดี๋ยวนี้ เริ่มแต่เดี๋ยวนี้ เริ่มแต่เดี๋ยวนี้ เอเมน ขอพระเจ้าเปิดตาเรา มันเป็นไปได้ มันสำเร็จได้ มันก้าวต่อไปได้ เราจะรับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร พระเยซูทรงตรัส ใน พระวจนะ ของพระเจ้าในข้อที่40ถ้าเชื่อจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าเชื่อจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทุกวัน เห็นการช่วยของพระเจ้าทุกวัน เอเมนไม่ได้ขึ้นกับสถานการณ์ภายนอก ไม่ได้มีเหตุผลอะไร มาราธาบอกว่าโอ้ ลาซารัสไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีน วันนี้เป็นวันที่4แล้วศพคงเน่าเหม็นแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวในเรื่องนั้น ชีวิตของหลายคนที่นี่ อาจกำลังเน่าเหม็นก็ได้ เหม็นเพราะความบาปเหม็นเพราะความอ่อนแอ เหม็นเพราะความไม่เชื่อฟังเหม็นเพราะความผิดพลาด เหม็นเพราะความล้มเหลว แต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้มองที่จุดนั้น แต่พระองค์ทรงมองว่าถ้าคุณเชื่อ คุณจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ชีวิตที่เน่าๆเหม็นๆของคุณเริ่มต้นใหม่ได้ เมื่อพระองค์ทรงตรัสว่าจงมีชีวิตอยู่เราก็จะมีชีวิตอยู่ เมื่อพระองค์ทรงเรียกเหมือนเรียกลาซารัสออกมาว่าลาซารัสเอ๋ยออกมาเถิดคุณก็จะออกมาจากสิ่งที่เน่าๆเหม็นๆอาเมน ออกมาจากชื่อเสียงที่ไม่ดี คุณสลัดหลุดคุณออกมาได้คุณกลับใจใหม่ได้คุณมีชีวิตอยู่และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ในนามพระเยซู ดีกว่าที่คุณจะวนเวียนใช้ชีวิตอยู่ในอุโมงค์เน่าๆเหม็นๆต่อไป ออกมาจากอุโมงค์ ชีวิตเก่า ชีวิตแห่งความตายชีวิตแห่งความเน่าเหม็น ออกมาสู่ภายนอกและมีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ โอ้พี่น้องออกมาเถอะ อย่าอยู่ในอุโมงค์ของตัวเองอีกต่อไปอีกเลย อยู่ในความบาปอยู่ในชีวิตเดิมๆ อยู่ในชีวิตเน่าๆเหม็นๆ ใครได้ยินชื่อเราเขาเบะปากใส่ เหม็นแห้งแต่วันนี้ถ้าเรายอมเชื่อฟังพระเจ้ายอมเชื่อในพระองค์และออกมาจากสิ่งเก่ารับสิ่งใหม่ออกมาจากชีวิตเก่าที่เน่าๆเหม็นๆนั้นมาสู่สิ่งใหม่ด้วยการกลับใจด้วยการเชื่อในพระเจ้ามีชีวิตอยู่ในพระเจ้าและยอมรับว่าชีวิตของเราเป็นของพระองค์ โอ้ยพี่น้องที่รักชีวิตของพี่น้องจะไม่เน่าๆเหม็นๆอีกต่อไป สัญลักษณ์แห่งความตายจะไม่ติดอยู่ในชีวิตของท่าน ผ้าพันศพจะถูกแกะออก ผ้าพันเพื่อกลบเกลื่อนความตายจะถูกแกะออก สิ่งที่เน่าๆเหม็นๆมันจะเปลี่ยนใหม่ในชีวิตของเราทันที เมื่อเรากลับใจจากสิ่งเก่าเข้าสู่ชีวิตใหม่อย่างแท้จริง เช้านี้พี่น้องที่รัก นี่แหละเป็นเหตุให้เราเห็นว่าเราสามารถมีชีวิตใหม่ได้ในพระเยซูคริสต์ เหมือนอย่างหนังสือ2 โครินธ์บทที่5ข้อที่17ว่าอย่างไรนะครับจงมีชีวิต จงมีชีวิตอยู่เถิด และชีวิตที่มีอยู่นี้ไม่ใช่ชีวิตที่อยู่ในอุโมงค์อีกต่อไป ไม่ใช่ชีวิตเน่าๆเหม็นๆอีกต่อไปแต่จงมีชีวิตใหม่ในพระองค์ จงมีชีวิตใหม่ในพระองค์จงกลับใจใหม่จากสิ่งที่เน่าๆเหม็นๆในชีวิต จงเริ่มต้นชีวิตใหม่ ใหม่ ใหม่ พระองค์ทรงเรียกลาซารัสว่าลาซารัสเลยจงออกมาเช้านี้พระองค์ก็ทรงเตือนท่านเหมือนกันบอกว่าจงออกมาและมีชีวิตอยู่ อย่ายอมจำนนกับความตายความสิ้นหวังความหดหู่ความห่อเหี่ยวความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความอนิจจัง แต่จงออกมาแล้วเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าชีวิตใหม่ของคุณ สามารถเริ่มต้นได้ และมีความหวังได้มีสิ่งใหม่ๆอีกมากมายที่จะสำเร็จในชีวิตของท่าน อย่าจมอยู่กับที่ อย่าจมอยู่กับที่ อย่าอยู่ในอุโมงค์อีกต่อไป โอ้พี่น้องบางคนสร้างอุโมงค์ให้กับตัวเอง อุโมงค์ในเฟซในไลน์ อุโมงค์ในโทรศัพท์อุโมงค์ในองค์ความคิดที่ไม่ไปไหน น้ำเน่า จงออกมาสู่ความจริงอาเมน ฮาเลลูยาความจริงจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท ในเช้านี้ถ้าเราเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ออกไปด้วยความเชื่อด้วยกันให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าเอเมน ฮาเลลูยา